อ่ะมาดูความรักมิติความรักของชาวราศีมกรนะครับ ราศีมกรหรือว่าแคปริคอร์นนะครับแคปริคอร์นมีดาวเจ้าเรือนเป็นดาวเสาร์นะครับแนวคิดทางความรักของชาวราศีมกรก็คือว่า ราศีมกรเป็นราศีธาตุดินเนาะเป็นแม่ธาตุดินด้วยเป็นดินแข็งนะครับมีความรับผิดชอบสูงมีความอดทนสูงมีความเครียดซีเรียสหลักการค่อนข้างสูงมุ่งมั่นจริงจังกับชีวิตนะครับมีความเป็นผู้ใหญ่สูงอ่ะถ้าเราจะพูดว่ามกรเหมือนกับดาวเสาร์ดาวเสาร์เนี่ยเป็นดาวดวงใหญ่ที่อยู่ไกลจากวงโคจรมากนะครับอยู่ถัดจากดาวพฤหัสบดีไปอีกนะครับแล้วก็ดาวเสาร์เนี่ยเขาโคจรช้า เพราะฉะนั้นราศีมกรจึงละเอียดรอบคอบเชื่องช้ามีความเป็นผู้ใหญ่จะไม่พูดเล่นจะมีความซีเรียสค่อนข้างสูงนะครับ ข้อดีของในความรักของชาวราศีมกรก็คือว่า ราศีมกรเนี่ยเป็น tradition เป็นอนุรักษ์นิยมนะครับเป็นอนุรักษ์นิยมก็ถ้าจะพูดแบบไม่รู้มันจะเป็นข้อดีหรือเปล่านะคือหัวโบราณมีความเป็นผู้ใหญ่ต้องเป๊ะหลักการ มันอาจจะไม่ค่อยยืดหยุ่นเท่าไหร่นะครับชาวราศีมกรหมอเป็นห่วง นะครับ ข้อดีของมกรอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าคิดการไกลมองการไกลวางแผนอนาคตละเอียดรอบคอบชัดเจนเสมอต้นเสมอปลายรักใครแล้วก็รักจริงนะครับรักใครแล้วก็รักจริงเสมอต้นเสมอปลาย นะแต่ว่าไอ้คำว่าเสมอต้นเสมอปลายเนี่ยมันหมายความว่าเริ่มมายังไงมันก็จะเป็นอยู่อย่างนั้นตลอดอะไม่ค่อยมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ บางเวลาเนี่ยถ้าเกิดว่ามีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งหรือมีเรื่องเกิดขึ้นในเรื่องของความสัมพันธ์เนี่ยคุณมักที่จะเลือกที่จะไม่พูดนะครับ ก็การกระทำสำคัญกว่าคำพูดไม่เห็นต้องพูดเลยไม่เห็นจะต้องอย่างนั้นอย่างนี้คุณก็ดูสิการกระทำเป็นยังไงเนี่ยชาวมกรคือบางทีพูดออกมาบ้างก็ได้นะครับ บางทีเนี่ยมกรอาจจะ ไปโฟกัสที่เรื่องการงานมากกว่าจนละเลยความสัมพันธ์รอบตัว นอกเหนือจากละเลยความสัมพันธ์รอบตัวแล้วยังจะละเลยตัวเองด้วยนะครับถ้าชาวมกรรู้สึกว่าคนรักของเขาไม่สนับสนุนไม่เข้าใจในเป้าหมายของเขาว่าไอ้ที่เขาทำงานหนักอยู่แบบนี้ไม่มีเวลาให้ครอบครัวแบบนี้มันคือเป้าหมายอะไรเขาทำให้ครอบครัวอยู่นะ คือถ้าไม่เข้าใจเป้าหมายของเขาหรือไม่เข้าใจความซีเรียสความอดทนของเขาว่าเขากำลังทำสิ่งเหล่านี้ไปเพื่ออะไรเนี่ยเขาอาจจะถอยห่างแล้วก็เหนื่อยท้อแท้ในความสัมพันธ์แบบไม่เข้าใจก็แล้วแต่ก็แล้วกันอะไรเงี้ย ก็จะไปเองนะครับ วิธีอะไรบ้างทำให้ชาวราศีมกรรักก็คือ 1เป็นกำลังใจให้เขานะครับเขาเป็นคนเหนื่อยอยู่แล้วอะกลับมาก็มีน้ำมีผ้าเย็นอาบน้ำหรือยังกินข้าวหรือยังเตรียมอะไรไว้ให้เขาอะมกรเขาชอบความเป็นแม่บ้านนะครับแล้วก็กิจกรรมภายในบ้านเนี่ยชาวราศีมกรจะชอบมากนะครับเขาไม่ค่อยชอบออกไปไหนไม่ต้องชวนเขาออกจากบ้านมากนักนะครับเขาอึดอัดนะครับ <laughs> แต่ชาวราศีมกรก็ถ้าเกิดว่าแฟนชวนออกจากบ้านก็ไปบ้างก็ดีนะครับไปบ้างก็ดีนะครับเปิดหูเปิดตาบ้างนะจ๊ะจริงๆแล้วเขาซื่อสัตย์มากนะราศีมกรนะครับแต่ก็น่าเป็นห่วงตรงที่ว่า เขาเป็นคนเงียบขรึมแล้วก็จริงจังกับชีวิตมากเกินไปบางทีสีสันในชีวิตเนี่ยมันอาจจะน้อยไปหน่อยนะครับ ใครที่เป็นแฟนชาวมกรก็สร้างสีสันให้เขาหน่อยนะครับแต่ก็ไม่ต้องไปแหย่เขามากนะเขาเป็นคนซีเรียสแบบนั้นก็ เคารพแล้วก็ภูมิใจในความเป็นคนจริงจังแบบนั้นของเขาเขาก็จะ ภูมิใจมากที่สุดนะครับ